大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคำกริยาภาษาจีนกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ 动词 动词 คือคำกริยาค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 听 听 ฟัง 说 说 พูด 跑 跑 วิ่ง 走 走 เดิน 吃 吃 กิน 找 找 หา 坐 坐 นั่ง 写 写 เขียน 骑 骑 ขี่ 踢 踢 เตะ 喝 喝 ดื่ม 停 停 หยุด 读 读 อ่าน 画 画 วาด 站 站 ยืน 跳 跳 กระโดด 给 给 ให้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยาค่ะ เด็กๆลองมาพูดภาษาจีนเกี่ยวกับคำกริยากับ 老师 ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ 再见。